มาตรงวิธีทำนะครับ เขียนหน้านี้เลยได้ไหม เอาอะไรก่อนดี สภาวะ เริ่มต้น กำลังดูว่าตัวแปรเรารู้ครบทุกตัวอย่างเนี่ย เดลต้า U ใช่ไหม ถ้าเป็นก๊าซอุดมคติเนี่ยทุกอย่างขึ้นอยู่กับอุณหภูมิใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นถ้าอุณหภูมิเริ่มต้นกับอุณหภูมิสุดท้ายเรารู้แล้วเนี่ย แปลว่า2ตัวนี้มันก็คำนวณได้แล้วนะครับ rigid tank งานด้วยการเปลี่ยนแปลงปริมาตรเป็นศูนย์ใช่ไหม แล้วก็ ไม่มีงานยกงานหมุนไม่มีงานไฟฟ้าเพราะฉะนั้นเทอมนี้จะเป็นศูนย์อยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวจะหา Q ได้ แต่จะหา Q ไปทำอะไรเขาถามบอกว่าอ๋อเขาถาม เสร็จปุ๊บ เราต้องการหา delta S ใช่ไหม CP มีเทนเดี๋ยวไปเปิดเอา T 2ตัวรู้แล้ว P อ๋อ P 2ยังไม่รู้โอเค เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราต้องหา P 2ให้ได้ก่อน ถามว่า P 2จะรู้ได้ยังไง ก็อาจจะต้องไปใช้อันนี้ ใช่ไหม โอเค เห็นละ คุณเห็นหรือยังผมเห็นแล้วนะครับว่าต้องทำยังไงบ้าง เมื่อกี้ผมพูดอะไรไปนะV คงที่ เรารู้ว่า เราให้ V คงที่เนาะ เพราะ อะไรนะ M กับ V ไม่เปลี่ยนนะครับ แล้วเมื่อกี้ผมพูดอะไรไปอีกอย่างนะ เมื่อกี้ผมพูดอะไรอีกอย่างนึงเนาะ งานใช่ไหมงานเป็นศูนย์ แล้วก็ งานเนื่องจากการเปลี่ยนแปลงปริมาตรเป็นศูนย์นะครับเพราะ เป็น rigid tank นะครับ โอเคไหมก็เขียนเติมไป assumption นะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องหา V ก่อน ใช่ไหมเราต้องหาปริมาตรถังก่อนนะครับ ซึ่ง แล้วแต่เราถนัดเลยนะเราจะหา V ใหญ่ก็ได้นะเอาหา V ใหญ่ไหมเพราะว่ามวล1กิโลอยู่แล้วนี่นะไม่ได้ยากอะไรนะครับแล้วก็ R มีเทนเดี๋ยวก็รู้นะครับอุณหภูมิอากาศเริ่มต้นรู้อยู่แล้ว P1 รู้อยู่แล้วเดี๋ยวจะไปหา P2 ได้โอเค ก็ เอาสภาวะเริ่มต้นก่อนนะครับ สภาวะเริ่มต้นเนี่ย P1 ใช่ไหม V เท่ากับ M R มีเทนนะครับแล้วก็ T1 นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะหาปริมาตรได้นะครับปริมาตรหาจากไหนก็ย้ายข้างเอา เขียนชิดๆหน่อยดีกว่านะเดี๋ยวทดเลขไม่พอ V ก็จะได้เท่ากับมวล1กิโลใช่ไหม R มีเทนไปเปิดตารางนะครับ R มีเทนไปเปิดตาราง อันนี้ต้องไปเปิดตาราง A ใช่ไหม ถูกไหมideal gas property นะครับของมี A5 นะครับ ของมีเทนใช่ไหมครับ มีเทนอยู่นี่เนาะ ค่า R มันคือ นี่ จุด5183นะครับ แล้ว T1 คืออะไรนะ500ไหม500นะครับ หารด้วยความดันเท่าไหร่ 1,500 กิโลปาสคาล ไอ้ตรงนี้ผมไม่เขียนหน่วยติดท้ายไว้นะครับเพราะว่าเปลืองที่นะครับผมเขียนตัวหนังสือตัวใหญ่นะครับ ก็แต่ว่าคุณต้องแม่นของคุณเองนะอันนี้เป็นกิโลปาสคาลนะครับนี่ลูกบาศก์เมตรนะครับกิโลกรัมนะครับ กิโลจูลต่อกิโลกรัมเคลวินนะครับเคลวินนะครับ กดเครื่องคิดเลข ได้ จุด5183นะครับ คูณ500ส่วน 1,500 ออกมาเป็นจุด17277นะครับ จริงๆมันเป็น76666ซ้ำเนาะอันนี้เป็นลูกบาศก์เมตรนะครับ สภาวะสุดท้ายนะครับ เราจะหาความดัน2ไงใช่ไหมเดี๋ยวเราต้องไปใช้ในสมการ เดลต้า S นะครับ P2 ก็จะเท่ากับ MRT ส่วน V ใช่ไหม ก็แทนค่า M คือ1กิโลอยู่แล้วใช่ไหมครับ R ของมีเทนก็คือ5183นะครับ อุณหภูมิสุดท้ายเป็น300ใช่ไหม แล้วก็ ปริมาตรก็คืออันเมื่อกี้ นะครับ กดใหม่ 0.5183 คูณ300หารด้วย 0.17277 นะครับผมได้ 899.98 อ่ะ ผมปัดเลยได้ไหมไม่ดีกว่า 899.98 นะครับจริงๆมันในการทำงานจริงอันนี้เราปัดเป็น900อยู่แล้วนะครับแต่พอดีอันนี้เรียนหนังสืออยู่ก็ กดเครื่องคิดเลขได้เท่าไหร่เอาเท่านั้นก่อนนะครับ แล้วยังไงต่อนะ ก็ไปหาสิ่งที่เขาถามใช่ไหม หาความร้อนนะครับ หา Q จากสมดุล พลังงาน นะครับ หา Q จากสมดุลพลังงานก็ Q ลบ W ใช่ไหม เท่ากับ delta U ใช่ไหมแต่ว่า delta U ผมเขียนเป็น CV 0 delta T ไปแล้วใช่ไหม ผมก็เลยเขียนเร็วๆแบบนี้นะ M แล้วก็ CV 0นะครับแล้วก็ T 2ลบ T 1นะ แล้วก็ตัวนี้มันเป็น0ไปใช่ไหมครับเพราะฉะนั้น Q 1 2ของผมนะก็คือมวล1กิโลนะครับ CV ของมีเทนนะครับ CV ของมีเทนมีเทนอยู่นี่ ลากมานะครับ CV 0คือตัวนี้ 1.736 นะครับ 1.736 กิโลจูลต่อกิโลกรัมเคลวินนะครับ แล้วเคลวินเราก็จะเป็น300ลบ500เห็นไหมครับมันติดลบใช่ไหม เหมือนกับที่เราคิดไว้ตอนแรกใช่ไหมครับว่า Q มันต้องติดลบเพราะว่ามันเย็นลงใช่ไหม ถูกไหมเนี่ยหรือว่าเรายังไม่เคยพูดสิ่งนี้มาก่อนพูดแล้วสิใช่ไหมอุณหภูมิลดลง Q ก็ต้องเป็นลบนะครับ ก็ออกมาเป็น
-347.2 ครับ
ลบ347เหรอ.2 กิโลจูลใช่ไหม อ่ะอันนี้คือตัวแรกที่เขาถามเราใช่ไหมครับติดลบก็ถูกแล้วใช่ไหม ติดลบ ถูกแล้ว เพราะ T มันลดลงใช่ไหมถูกไหมครับ เสร็จปุ๊บ ก็ไปทำอะไรนะหา เดลต้า S ใช่ไหม ก็ เดลต้า S คือ S 2ลบ S 1ใช่ไหมเท่ากับเนี่ยครับพวงยาวๆเนี่ยผมขี้เกียจเขียนละลอกเลย โอ้โหต้องไปเปิด CP อีกแล้วเนี่ย ปึ๊บ คืออันนี้นะครับ เราก็ไปเปิด CP ใช่ไหม มีเทน CP คืออันนี้ 2.254 นะครับ อ้าว 2.254 เนาะ คูณกับ ลอน T2 คือ 300 T1 คือ 500 อันนี้เราเห็นเป็นลอนที่แบบเลขอะไรนะเลขน้อยกว่า1ใช่ไหมก็แปลว่าเทอมนี้ติดลบใช่ไหม แล้วก็ลบนะครับ S R ใช่ไหม R ของมีเทนเมื่อกี้เราหาแล้วนี่ 0.5183 นะครับ แล้วก็ ลอน P2 เพิ่งหาได้เมื่อกี้คือ900นั่นแหละแต่ว่า 899.98 แล้วกัน เทียบกับ P1 ก็คือ 1,500 นะครับ มันต้องออกมา ติดลบแหละเพราะว่าที่เรา พูดเมื่อกี้ใช่ไหมที่ว่า S จะลดลงเนี่ยเป็นไปได้สาเหตุเดียวก็คือ ความร้อนไหลออกจากตัวใช่ไหมครับแล้วข้อนี้ความร้อนไหลออกจากตัวมันอะ ไอเดลต้า S จริงๆต้องออกมาติดลบนะครับ โหคิดยากเว้ย เปิด Excel คิดใน Excel ดีกว่าเดี๋ยวนะ ทดเลขง่ายกว่า 2.254 นะครับคูณ ลอน ของ300ส่วน500ใช่ไหม แล้วก็ ลบ 0.5183 คูณ ลอน 899.98 ส่วน 1,500 นะครับ ปึ๊บผมออกมาได้ติดลบนะครับ 0.88663 เนาะ 886628 8663นี่แหละนะครับแล้วก็หน่วยเป็นกิโลจูลต่อกิโลกรัมเคลวินนะครับ ถ้ามวลมัน1กิโลก็เอา1กิโลกรัมมาคูณนะครับ แต่มวลเท่ากับ1กิโลเนาะ เพราะฉะนั้น เดลต้าของ S ตัวใหญ่นะก็คือเดลต้า S ตัวใหญ่ก็คือเอามวลมาคูณนั่นแหละ เพราะฉะนั้นหน่วยมันก็จะเป็น กิโลจูลกิโลกรัมหายไปละกลายเป็นกิโลจูลเคลวินนะครับ โน้ตอีกนะครับจะได้เข้าใจมันนะครับ ติดลบ เพราะ ความร้อนไหลออก จากตัวนะครับ อันนี้ถูกแล้วนะครับ ผมมีอีกประเด็นหนึ่งแถมท้ายว่ะคือถ้าเกิดโจทย์ข้อนี้เขาถามว่าแล้ว กระบวนการนี้เนี่ยเกิดขึ้นได้จริงหรือไม่นะครับคือเราเห็น delta S ติดลบเนี่ยไม่ได้แปลว่ามันเกิดขึ้นไม่ได้นะครับมันเกิดขึ้นได้นะเพราะว่า ความร้อนไหลออกจากตัวมันไปใช่ไหม S ลดลงเนี่ยถูกแล้วนะครับไอการที่เราจะดูว่าขัดกับกฎข้อที่2หรือไม่เนี่ยไอตัวที่ติดลบไม่ได้คือ delta S สุทธินะครับตัว delta S อันนั้นคือเราต้องดูทั้งของระบบ กับสิ่งแวดล้อมแล้วมารวมกันดูซิว่าติดลบหรือไม่ แต่เดี๋ยวผมจะทิ้งให้ดูว่า จริงๆไม่ต้องไปดูจาก S net ก็ได้นะไปดูจาก S gen ก็ได้นะ ก็คือเนี่ยครับที่เราบอกเมื่อกี้ว่า อันนี้ที่เขียนเอาไว้เนี่ยไม่รู้ว่ามันจะได้ใช้หรือเปล่านะแต่ว่าเนี่ยเดี๋ยวจะทำให้ดูว่า ถ้าอยากจะดูว่ากระบวนการนี้เกิดขึ้นได้จริงหรือไม่เนี่ยดูเทอมนี้ก็ได้ว่าเป็นบวกหรือเป็นลบนะครับ ก็เลยเขียนต่ออย่างนี้นะว่า สมมุตินะครับ มีคำถามต่อว่า กระบวนการนี้ ขัดกับกฎข้อที่2หรือไม่นะครับสมมติเขาถามอย่างนี้ต่อนะจะคิดยังไงนะครับ ผมก็บอกว่าไล่ความคิดก่อนนะว่าดู ว่า S gen เนี่ย ติดลบ หรือไม่ ถ้าติดลบ คือขัด กับกฎข้อที่2เราก็ดูอย่างนี้นะ เราก็ไปเอาสมดุล entropy มาดู นะครับ สมดุล entropy ก็ อันไหนว่าอันนี้ ปึ๊บ นะครับ เอามาวาง แล้วก็ ผมก็จัดรูปเนาะก็คือเอา S gen ที่เราอยากรู้นะครับ มาไว้ข้างหนึ่งเลยแล้วเดี๋ยวจะได้เห็นเลยว่าเป็นบวกหรือเป็นลบนะครับ delta S อยู่ข้างนี้ใช่ไหมโอ้ยโทษ อันนี้ต้องเป็น delta S ตัวใหญ่แหละนะแล้วก็ อะไรนะ Q ส่วน T ย้ายไปเป็นลบใช่ไหมครับลบ Q ส่วน T ทีนี้ปัญหาคือไอ้ T ของกระบวนการเนี่ย มันไม่รู้อ่ะ คือจะบอกว่าไอ้ T ตัวนี้มันคืออุณหภูมิณจุดเกิดเหตุอ่ะคืออุณหภูมิณจุดที่มีการถ่ายเทความร้อนอ่ะซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าในนี้ ไม่รู้มันให้ความร้อนตรงไหนแล้วจุดที่ให้ความร้อนอันนั้นอ่ะเป็น อุณหภูมิเท่าไหร่นะครับ แน่ๆเลย อุณหภูมิมันต้องต่ำกว่านี้ครับถูกไหมเพราะว่าไม่งั้นมันก็จะดึงความร้อนออกจากระบบไปไม่ได้ใช่ไหมอุณหภูมิมันต้องต่ำกว่าใช่ไหม ก็เอาแบบหยาบๆเลยแล้วกันนะก็คือตีว่าอุณหภูมิของ จุดเกิดเหตุก็เท่ากับ300ไปเลยแล้วกันนะจริงๆมันต้องต่ำกว่า300แหละไม่งั้นความร้อนมันไหลออกไปไม่ได้หรอกนะครับ แต่เอามั่วๆก่อนนะก็คือใช้300นะ สมมุติ T เท่ากับ300นะ โอเคนะครับก็แทนค่านะครับเดลต้า S ที่เราได้มาเมื่อกี้คือลบ จุด88663นะครับ ส่วนเทอมหลังนะคือQ คืออะไรวะ ลบ347.2นะครับ ทั้งหมดนี้หารด้วย300เคลวินใช่ไหม นี้ติดวงเล็บไว้นะครับ ทำไมเขียนหนังสือแล้วเกะกะตัวเองนะเนี่ย ก็ลองดูดิออกมาเป็นบวกไหม ถ้าไม่ออกมาเป็นบวกนี่ฮาเลยเนี่ย เดี๋ยวนะลบ347.2หารด้วย300นะครับ เอา ตัวนี้ตั้งใช่ไหมแล้วก็ลบด้วยตัวนี้นะครับ โอ้ออกมาเป็นบวกนะครับ ก็คือ 0.270705 นะครับหน่วยเป็นกิโล จูลต่อเคลวินนะเพราะว่ามันเป็นตัวใหญ่นะเป็น S ใหญ่หน่วยมันจะเป็นกิโลจูลต่อเคลวินนะครับ ก็ สรุปว่า เป็นบวกเนาะ แปลว่า ไม่ ขัด กับ กฎข้อที่2กระบวนการนี้เกิดขึ้น ได้ โอเคไหมก็ให้เห็นว่าเนี่ย entropy เขาลองเอามาใช้กันแบบนี้แหละนะครับเอาไว้ใช้ดูว่ากระบวนการเกิดขึ้นได้ไม่ได้วิเคราะห์นู่นอย่างนู้นอย่างนี้นะครับ เดี๋ยววัน พุธหน้านะก็มาไล่ทำ บท8บท9กันต่อนะครับ